เพลงดาบคู่ โอ้โหกูมาหลับแดงตายได้กูถึงเวลาแล้ว
วิ่ง Surprise motherfucker
แค่นี้ต้องชำระไอ้หนู เนี่ย หมอนี่ 2-1 เลยงั้นเหรอ บะบะบะ <laughs>
เมื่อกี้เอง ก็สอนไว้
ได้ดิ เก็บเวลกัน แต่แดม อุ้ยฮ่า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 
อืม
มึงอีกแล้ว
อะไรเว็บ
มึงอีกแล้ว เขา มึงเห็นยังอ่ะ <laughs> หนานี้ โอ้โหจาน Help me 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 โอ้ยกู รอเลยจังหวะนี้นะ อะไรล่ะ อะไรล่ะ ก็ไม่ได้เก่ง โอ้ยังเหลือมันยังเหลือน้อยหนึ่ง โอ้แดกกุละมัด เขาละหมาดเลยนะ เม็ดเล็กๆ เรียบร้อย เพลงดาบคู่ โอ้โหกูมาหลับแดงตายได้กู
วิ่ง
คิดเดียว คิดเดียวนะ คิดเดียวนะ คิดเดียวตัน
โย กูฮิตเลย เล็กว่ะ
ไม่ว่าเขาจะมาเกมไหนเมื่อศัตรูเหลือฮิตเดียวนั้นเขาจะสังหารไม่ได้ทุกครา <laughs> เล็ง มึงเล็งนะ แค้นนี้ต้องชำระไอ้หนู
ถึงกูโต
มึงทำกู น่ะไม่ได้สู่เลยว่าไงกูแลมาถึงแดง
เจ้าได้กับพวกนี้ดี
กูว่านะ ยังไงก็โดนว่ะ ต้องบ่ตายอ่ะ จังไดไปเข้าไสก็เห็นน่ะ เอาบักห่ามาก่อนก็ได้ หลายแท้ว่ะ โอ้ยมึงเฮ็ดหยังอะเนี่ยอื้อหือ ห่านี่ Come on baby มาเลยเกี่ยวกาดมาเลยเฮ้ย นั่นแน่ อ้าวแม่งเบิ่งเชิงซะงั้น นั่นแน่ มันดูเชิงว่ะยิงมันดิ <laughs> ถอยถอยถอยเอ้า
อืม
โอ้เพื่อนมันตีกัน
อืออือ
เฮ้ยมันกำลังไฟกันมัวแล้วตันเอาเลย สามตีสามตี
เออ เฮ้ยคือสีแดงวะ
ไอ้หนู เพลงทวนของเจ้ามันยังอ่อนหัดอยู่ เขาเป็นทวนบ่วะเฮีย เฮ้ย หมอนี่มัน
อืม
กลับไปซะไป
เอาอีกแล้ว
ฮะ ไปกันเอง แจงเหรอไอ้หนู เออ อุ้ย เอามันดิมัน ยิงกูจากแอนเลยอะ
ไม่รู้เลยไอ้ตายเลย อืม
มันหลอกล่อเราเฮ้ย
มันเดิน
เยอะจังวะ
มันเดินไปหา วะ
มันหลอกเรามาปะวะนี่ โหยางแทเหยียบ เอี่ยงวะ
เอ้า เรื่องกูคือรถ
จ้ะ แน่ รับบล็อกให้ได้สิหนู เอาละไป สองตัว จัดการเองหมดสองดาบเนี่ย เอา อุ้ยขี้โกงไอ้หนู
อืม
มึง ขี้โกงนะ
ไปดูแล้วมันทำให้ย่อง
ฮะ
ย่องปึ๊บแม่งเวลลดเลย
โอ้ เฮ้ย โว้วโว้ว เฮ้ย กูบล็อกเองจัน เอาไม่วับ อะไรวะ เอา อะไร สวนสวนสวน สวนสวนแฮะ เพลงดาบเพลิง ปางตาย
ยากูลุกหนาวเลย
พี่ทงไหมปักทง
เอ๊ะ
มือสังหารอยู่ข้างหน้าว่ะเดี๋ยว บัฟก่อนเพลงดาบเพลิง หนึ่งสองสาม ไม่ทงอับพลังเลยวะจานตาย โอ้ทั้งหนา เอา พี่เสียก็เหรอ
หึ
เอ้าอะไรอะ
อืม อืม
เสียเฮียอะไรผมเร็วเกินไปป่ะ โอ้วามากู ไม่ไหวกับมึงแล้วนะ เนี่ย เหี้ยอะไรวะมองไม่เห็น อ๋อ <laughs> โคตรวับ
อีก อิหยัง
เอามาคายจริงลงไปข้างหลัง มาดิมึงขึ้นมาดิ
โอ้ลืมชิบหาย
ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิ อ้าว อุ้ยตายเลยเหี้ย มึงสู่ไปเถอะสู่ไปเลยสู่ไปเลยสู่ไปเลย สู่ไปเลย ฮิต ตาย ไอ้ต้องขาปนี้ก่อนทุงกันเนี่ย <laughs> โอ้โห มันกูไม่ได้ใส่ทำไปตายเลยเหี้ย
อืม
<laughs> ถึงเวลาแก้แค้นแล้วสินะ ไหนอะบอส เอ้า
โอ้หลายทุ่ง
เว้ยมา ถึงเวลาแล้ว
Surprise motherfucker
แค้นนี้ต้องชำระไอ้หนู
หึ
มันหายไปไหนวะ
เฮ้ย ปลาหอก
ติดไฟดิลูก
ตาแดง
บับพลังมาแล้ว ตีออกไฟแม่งเลย อ้าวตายตาย
ปลาหอก
ดาบเพลิง แขนนี้ต้องชำระไอ้ <laughs> หมุนนี่อะไรวะ ดาบสายฟ้า <laughs> ฮึบฮึบ กล่องหมุนเพราะมันวาเอา ไปมึงตายในกองไฟนั่นแหละ
อุ๊ยตาแดงตาแดงตาแดง
ตายสิตายสักที เออ ตุยกระจอก <laughs> แก่จัด
มึงพร้อมหรือยังต่อไปนะบอสของจริง
อัพเวล